โอเคมาครับรถเร็วเลขที่109สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเชียงใหม่ครับ วันนี้109ในหัวจะอะไรนะครับ ก็ใครที่แบบ อยากถ่าย108นะผมว่า เพราะว่า พวกคุณน่าจะไปถ่าย108นะครับ เพราะว่าบางทีไม่แน่ผมมาจากง่วงนอน ผมโอ้โหหาไป3รอบนะง่วงจริงนะครับเนาะตอนเที่ยง เช้าเที่ยงผมก็ยังไม่นอนเลยนะครับผมก็มารอหลับถ่ายทุกขบวนนะครับ งานต้อมนะครับ C132
ที่หาดบางมูนาที่สายบางมูนาผู้โดยสารไม่เข้าสองจะลงหาดบางมูนาบขสที่ขอตามมาของท่านนำลงจากขบวนรถสวัสดีครับ
มันต่ำไปเลย
ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่127เส้นขบวนที่109รับส่งไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสายเชียงใหม่ มีตัวท่านในการผ่านแล้วช่วยจัดหาที่นั่งขบวนรถให้มาด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้มาหาดบางมูนาไปส่งไปสถานี สะพานหินพิจิตร บางกระทุ่มพิษณุโลกสนามไปครับ
<laughs>
นี่ของอันนะ อันนี้ชุดหนึ่ง นี่6ชิ้นต่างหากแยกไว้นะ นี่6ชิ้นใหม่ครับ นี่6ชิ้นของเขานะ 2 3 4 5เอา ไม่บอกเขา ฝากไปลงพิธีครับลืมบอกไป นี่ ฝากลงพิธีนี่ ลืมบอก
โอเคลองครับมา109 โอเคไปนะโอเคแล้วที่109ไทยดีครับโอเค